สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องของผมอีกแล้วนะครับในช่องของอ้วนดำ
ดำ
วันดำ
วันดำ วันดำ
อ้วนดำ
Channel วันนี้นะครับเราก็มีเกมดีๆให้กับพี่เพื่อนๆนะครับได้รับชมกันอีกแล้วนะครับผมเป็นเกมแบบไหนครับผม
หย่อนลูกอมลงขวดน้ำอัดลมนะครับ
กติกาเป็นไงบ้างครับผม
จะให้เราทุกคนหยอดลูกอมลงในขวดน้ำอัดลมนะครับแล้วก็จะให้ทุกคนเอาปากอมแล้วจะ วัดปริมาณน้ำอัดลมว่าเหลือประมาณเท่าไหร่แล้วก็ชนะไปเลยนะครับผม
แล้วเงินรางวัลเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งพันบาทครับผม หนึ่งพันบาท
อ่ะหนึ่งพันบาทเองนะ โอเคแล้วแหละพี่พอแล้วโอเคโอเคงั้นก็ไปชมกันเลยครับผมไปเลย นี่นะครับคือผู้เข้าแข่งขันนะครับนะครับคนนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับผมสกอตไบรท์นะครับแข่งคู่กับ บอลนะครับอับบอลนะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว สองคนนะครับ เตรียมตัว เอาเลยเตรียมตัว
เดี๋ยวก่อนนะ
มึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ย มึงไหวไหมเนี่ย
สั่นพี่มือสั่นของขาดของขาด
อ้าวแล้วแต่
ทีนี้ไม่ได้เติมทีนี้ไม่ได้เติม
นะครับเอาไงผู้แข่งขันพร้อมยังพร้อมแล้วนะครับ เอาถ้าพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวระวังไป มาครับดูครับดูครับใครจะเหลือเยอะครับ เละ ใครเหลือเยอะ
เฮียมาตั้ง ไม่ไหวเลย
เหลือเท่าไหร่ อย่างเร็วนะครับอย่างเร็วนะดูปริมาณนะครับคู่นี้นะครับนี่นะฮะ
ชื่น
ฮะ นี่ไม่ออกจมูกเลย
อ่านะครับวันนี้ก็มาเจอกับผู้แข่งขันคนที่สองนะครับ พี่มอสสุดหล่อกับอัพวินเทจนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับถ้าพร้อมให้สัญญาณนะครับ นะครับ มา ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไป
ไอ้เหี้ยกูไม่ลง ขอดมเก่ง
ถอยออฟไม่ลงนะครับไอออฟต้องแข่งใหม่นะครับออฟวินเทจนะครับออฟวินเทจแข่งใหม่นะครับผม
คนมีคู่จับคู่ไหม
มาแล้วนะครับนี่เป็นคู่ที่สามนะครับระหว่างปังคุงกับต่อต้นแบบแสบนะครับนี่นะครับ เอามาดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเตรียมตัวนะครับ ระวัง ไป เอาละครับไอ้ตัวนั้นไอ้ปังโดนแล้ว ไอ้ปังโดนแล้ว โอ้ต้นหมูเหลือหน่อยเดียวไอ้ปังเหลือโคตรเยอะเลยนะ ไอ้ปังชนะแน่นอนงานนี้ดูแล้วนะครับผม นะครับตัวนี้เป็นคู่ที่สี่นะครับมาพบกับอาทัศน์วินเทจนะครับเมื่อเมื่อกี้นะครับออฟวินเทจทำพลาดนะครับต้องแก้ตัวนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะเตรียมตัว ระวังไป
I believe I can fly.
ไอออฟพลาดทุกดอก อันนี้นะครับมาดูนะครับของใครจะเหลือมากเหลือน้อยนะครับเรียงนะครับจะได้รับผู้ที่รับรางวัลนะครับเอาวางกับพื้นเลยนะครับวางเลย เอามามาใครเหลือมากเหลือน้อย อ่านะครับเอาวางเลยนะเดี๋ยวผมจะรีเสิร์ชก็ไปดูนะ นี่นะครับ นะครับใครเหลือมากเหลือน้อยนะครับ ดูเอาเองนะครับดูเอาเองนะครับผม ตอนนี้นะครับใครที่หนึ่งนะครับนี่เลยนะครับผมสกอตไบร์ทครับสกอตไบร์ทได้ที่หนึ่งนะครับคนนี้นะครับโอ้ ดูต่อไปนะครับต่อไปนะครับคนที่สองนะครับปังคุงครับผมปังคุงนะครับผมโอ้โหที่เหลือแพ้ฟาวหมดนะครับผม นะฮะ ไม่ได้อะไรแล้วครับผมคนแพ้ก็ต้องแพ้ต่อไปนะครับ
แพ้ก็ต้องกินอยู่ดีครับผม
นี่เลยครับผม เอา
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกผม ขอลาไปก่อนขอลาไปก่อนครับ
มีคนสงสัยครับว่าถ้าเราอม mentos ห้าลูกเนี่ยไว้ในปากแล้วก็ตามด้วย น้ำอัดลมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ผมเป็นคนทดลองให้อยู่มาครับผม ทดลองของเรา
อาทัดวินเทจ
จับที่เพื่อน
นี่นะครับ <coughs> เมนทอสห้าเม็ด เบิ่งเบิ่งไว้ นี่ก็คือโอ้ยไม่ได้มากนะเดี๋ยวปิดปิด เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ได้ธรรมชาติครับธรรมชาติ ธรรมชาติจะลงโทษมึง
ก็คน จะไม่รู้นะครับ
เอามุงดูมันดิเอาดูดิ ดูมันดูมันเอา
ทอสกระเด็นหายเม็ดหนึ่งไม่เป็นไรครับสี่เม็ดก็พอแล้ว นี่นะครับผมเป็นทอส ห้าลูก รับอารมณ์
มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็หา
อย่าหาทำนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับผม
ว้าว
<laughs>